ดาวเสาร์ย้ายราศีสิงหาคม 2568 ใครจะรอด ใครจะร้องไห้ ดาวเสาร์ไม่ใช่ดาวร้าย แต่มาเมื่อไหร่ชีวิตต้องเจอของจริง 7 สิงหาคม 2568 ดาวเสาร์ย้ายจากราศีกุมสู่ราศีมีน การย้ายครั้งนี้ไม่ใช่แค่เปลี่ยนที่อยู่ของดาว แต่คือการเปิดฉากบทเรียนชุดใหม่ของชีวิต ดาวเสาร์อยู่ราศีละ 2 ปีครึ่ง ทุกการเดินทางของดาวเสาร์คือจุดเปลี่ยนที่ส่งผลแรงในโหราศาสตร์ไทย 3 ราศีที่ดาวเสาร์จะทับเป๊ะชีวิตเหมือนโดนเคาะกะโหลกให้ตื่น 1. ราศีมีน ดาวเสาร์ทับลัคนา ชีวิตเปลี่ยนแบบถอนรากถอนโคน ทั้งภาระทั้งความโดดเดี่ยวที่จะเข้าถาโถมกับชีวิต แต่ถ้านิ่งได้จะโตแบบยิ่งใหญ่ 2. ราศีเมถุน ดาวเสาร์เข้าเรือนการงาน งานจะไม่เหมือนเดิม เจอภาระหนัก เหนื่อยจนร้องไห้ในใจ แต่นี่คือโอกาสให้สร้างชื่อสร้างเกียรติ 3 ราศีธนู เสาร์เข้าเรือนบ้านและครอบครัว เรื่องบ้าน เรื่องพ่อแม่ เรื่องที่ดิน จะกลายเป็นภาระใหญ่ หรือจะกลายเป็นมรดกดีนะ ขึ้นอยู่กับวิธีรับมือ 2 ราศีที่ถอนหายใจเฮือกใหญ่ เพราะดาวเสาร์ย้ายออก 1. ราศีกุม ดาวเสาร์ออกจากลัคนา หมดเวลาทดสอบชีวิตที่ยาวนาน 2 ปีครึ่ง เหมือนลงจากภูเขาเหนื่อยแต่ได้กล้ามเนื้อใจมา 2. ราศีสิงห์ ดาวเสาร์ออกจากเรือนคู่ครอง ความรักพังๆ เจ็บๆ จบแล้ว ถ้ารอดมาได้ จะมีคู่ที่เข้าใจตัวตนจริงๆของคุณ หรืออยู่คนเดียวอย่างมั่นคง ราศีอื่นๆที่ได้ผลกระทบเฉพาะทาง ราศีเมษ ดาวเสาร์เข้าเรือนวินาศ ชีวิตมีเบื้องหลังเยอะขึ้น คนใกล้ตัวกลายเป็นคนไกลใจ ราศีพฤษภ ดาวเสาร์เข้าเรือนลาภะ ได้พวกได้ทีม ได้โค้ชดี แต่ต้องทนกับความขัดแย้งภายในกลุ่ม ราศีกรกฎ ดาวเสาร์เข้าเรือนสุภะ ความเชื่อความฝันถูกทดสอบ ต้องเรียนรู้ใหม่จากรากเหง้า ราศีกัน ดาวเสาร์เข้าเรือนปัตตนิ ความรักไม่โรแมนติก แต่เป็นรักที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน ราศีตุล ดาวเสาร์เข้าเรือนอริ ศัตรูเก่า อาการเจ็บป่วยเรื้อรังจะกลับมา ต้องรักษาทั้งกายและใจ ราศีมังกร ดาวเสาร์เข้าเรือนสหัชชะ เพื่อนพี่น้องคนใกล้ตัวจะเป็นทั้งภาระและครูในชีวิต ดาวเสาร์สอนให้เรานิ่ง ไม่ใช่ให้เรากลัว เพราะดาวเสาร์คือครูใหญ่แห่งจักรวาล เขาไม่ให้รางวัลกับคนโชคดี แต่จะให้รางวัลกับคนที่กล้าเรียนรู้ความทุกข์อย่างมีสติ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสนับสนุนช่อง กดไลค์ กดแชร์ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ และถ้าหากสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ @9Payakon ค่ะ